ตำรวจสอบสวนกลาง โดยตำรวจทางหลวง รวบตัวสองโจรขี่ซาเล้งตระเวนตัดสายไฟ ทางด่วนพิเศษสาย 7 พัทยา-มาบประชัน มูลค่าความเสียหายเกือบ 1 ล้านบาท เมื่อเวลา 4:50 น. วันที่ 14 กันยายน 2567 ตำรวจทางหลวง 1 กองกำกับการ 8 กองบังคับการตำรวจทางหลวง นำโดยพันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์ งามแฉ่ง สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจทางหลวง 1 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันจับกุมนายยุทธพงศ์ โป่งมณี อายุ 29 ปี และนายจินฮาน อายุ 31 ปี สัญชาติกัมพูชา ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ซึ่งทรัพย์สินมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์ เสพยาเสพติดให้โทษประเภท 1 เมทแอมเฟตามีน โดยผิดกฎหมาย หลังทั้งคู่ร่วมก่อเหตุลักลอบตัดสายเมนไฟฟ้าของทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมืองหมายเลข 7 พัทยา-มาบประชัน มอเตอร์เวย์ มูลค่าความเสียหายเกือบ 1 ล้านบาท สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 12 กันยายน ที่ผ่านมามีคนร้ายสองคนลักลอบทุบบ่อพักสายไฟแรงสูง ก่อนจะลงไปในบ่อพัก แล้วใช้คีมตัดสายไฟขนาดใหญ่ ริมถนนทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมืองหมายเลข 7 พัทยา-มาบประชัน หลักกิโลเมตรที่ 4+300 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงทำการสืบสวนขยายผล กระทั่งสามารถไปจับได้ที่บ้าน ริมถนนวัดบุญกาญจนาราม พร้อมของกลางเป็นอุปกรณ์ในการใช้ตัดสายไฟจำนวนมาก พร้อมรถจักรยานยนต์พ่วงข้างอีกสองคันที่ใช้ในการก่อเหตุ เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด เบื้องต้นผลตรวจปัสสาวะพบว่าทั้งคู่เสพยาเสพติดให้โทษประเภท 1 เมทแอมเฟตามีน นายจินให้การยอมรับสารภาพว่าได้ร่วมทำกับเพื่อน ซึ่งเพื่อนอีกคนมีหน้าที่ขับรถจักรยานยนต์ซาเล้งพ่วงข้าง ส่วนตนเองมีหน้าที่ลงไปตัดสายไฟ เมื่อตัดเสร็จก็จะช่วยกันดึง หากคิดว่าไม่ปลอดภัยก็จะตัดทิ้งเอาวางไว้ แล้วค่อยวนกลับมาเอาใหม่ ก่อนจะนำสายไฟไปขายตามร้านรับซื้อของเก่า ได้เงินครั้งละประมาณไม่เกิน 10,000 บาท แล้วนำเงินที่ได้มาไปซื้อยาเสพติดมาเสพกัน ที่เหลือก็แบ่งกันเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆ ที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ